สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคัทลี ศรีพรรณโชว์ค่ะ
รู้ดีทุกเรื่อง
คุยเฟื่องทุกอย่าง
เพียงแค่บอกเราคัทลีศรีพันโชว์
คัทลีศรีพันโชว์ พบกับเราทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเวลานี้นะคะบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง
บาย ใช่ อยากจะบอกถึง feedback นิดนึงที่เราออกอากาศไปแล้ว
โอ้โห ชื่นใจจนไม่รู้จะชื่นใจยังไงเลยอะ
ดีใจมากเลยเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะจะมีคนดูหรือเปล่าตอนแรกแบบเอ๊ะหรือดูแล้วจะชอบไหมอย่างเงี้ยเกรงกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่หลายเรื่องเลยที่กังวล แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีน้องๆนะคะ น้องๆของแหม่มน้องๆของอ้นแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านก็แบบเออตอบรับมาได้ดีก็ชื่นใจแล้วก็มีหลายๆคนบอกมาบอกว่าเออสนุกดีนะคะพี่พี่คุยกันสนุกมากแต่ทำไมมันจบเร็ว
อืม
ซึ่งก็โอเคเราก็ดีใจว่าไม่ใช่แบบนั่งดูจนแบบเออเมื่อไหร่จะจบสักทีเมื่อไหร่จะจบสักทีอย่างเงี้ย
เอ อ ถ้าเทียบกันว่าเมื่อไหร่จะจบสักทีกับจบเร็วแล้วคิดถึงเนี่ยจบเร็วดีกว่า
ใช่
ชวนคุยนิดนึงว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะเป็นเดือนกุมภาพันธ์
อ่ะจริง
ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยเป็นวันแรกของเดือนซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นวันแรก
ซึ่งทราบทุกคนคงทราบทุกคนทราบ
วันที่สองก็เป็นวันที่ต่อจากวันที่หนึ่ง
รู้แล้ว
สะ มันมันเยอะไปเนาะ
มันละเอียดไปอ่ะ
สิบสี่คือวันอะไร
วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
แล้วเดือนนี้ตั้งข้อสังเกตหรือไม่ว่าคือคนเคยถามเยอะแต่ว่าไม่ได้คำตอบเหมือนกับแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันว่าเอ๊ะทำไมกุมภาจะต้องยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าทำไมเธอไม่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดเหมือนกับเดือนอื่นๆ
จ้ะ อืม แล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเดือนเอ๊ะแล้วสรุปเดือนนี้ของกุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ยยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน
จะไปถามใครถูกป่ะ
เอะอะก็อ้างอิงจากปฏิทินอย่างเดียว
เออจะถามรัฐบาลทราบไหมหรือว่าจะถามคุณครูผู้สอนหรือจะถามนิสิตนักศึกษาจุฬาหรือถามใครดี
เออแต่สงสัยนะ
ทันใดนั้นถ้าดูเรานะคะแหมเราบอกอยู่แล้วเพียงแค่บอกเราเราก็จะทำไมรู้อยู่แล้วเหรอเปล่าเราไปเปิดดิกชันนารีมา
เราก็ไปหาข้อมูลมาอันนี้แค่หนึ่งหนึ่งเรื่องของวันนี้
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งสกปรกที่สกปรกมากในชีวิตประจำวันของเรารู้ไหมว่าสิบอันดับมีอะไรบ้าง
คุณพระพิธีกรเรียงลำดับสิ่งสกปรกแล้วค่ะ
ดูซิเป็นอนามัยไหมล่ะ
โอ้มีเลยว่าสิซึ่งเรานึกไม่ถึงว่ามันจะสกปรกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเจอทุกๆวันเดี๋ยวเราจะไล่มาให้จากอันดับสุดท้ายจนกระทั่งอันดับหนึ่ง
สิ่งสกปรกแล้วเดือนกุมภาพันธ์แล้วนี่เลยดีกว่าหักศอกเลย
จ้ะ
วิธีการสังเกตว่ายางจะแตกหรือไม่แตก
ทำไมมันกระโดดข้ามไปแบบว่าคนละเรื่องเดียวกัน
เอาเราต้องรู้ทุกเรื่องไง
อ๋อจริง
ถามได้ตั้งแต่สกกระเบือยันล้างผัก
นี่อ๋อมีวิธีการรู้ให้สังเกตว่ายางแตกยังไงตอน
หรือว่าวิธีการสังเกตยางเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนอาจจะไม่ได้สนใจ
เริ่มที่เรื่องอะไรก่อนกันดีคะ
เรื่องนี้เนี่ยค่ะเรื่องเดือนเดือนกุมภาพันธ์น้องก็อยากรู้เหมือนกัน
อ๋อเอาใกล้ตัวที่สุดอยากรู้ไหนเล่ามาสิ
เรามารู้ไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชมเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะหรือภาษาอังกฤษอ่านว่า
February
February ช่วงบรัวเนี่ยช่วงบรัวเนี่ยต้องมีมี R อยู่ใช่ไหม
ต้องมี R ด้วยนะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสไม่ได้นะ February ไม่
บอก เลยนี่
เออเอออันนี้
February อย่างนี้
February
ทางปฏิทินโรมันดั้งเดิมเนี่ยนะคะที่เริ่มต้นในเดือนมีนาคมมีเดือนเพียงสิบเดือนสิบเดือนก็คือนับแล้วในใจเนี่ยเพียงแค่สามร้อยสี่วัน
ค่ะ
โดยไม่มีเดือนในช่วงฤดูหนาวเอาไงล่ะคราวนี้ไม่มีฤดูหนาวงงไปหมดใช้ชีวิตยังไง
อ้าว เออนั่นน่ะสิ
ร้อนฝนร้อนฝนเสร็จร้อนฝนร้อนฝนเนี่ยไม่ได้
ไม่หนาวเลยสามร้อยสี่วันเอ๊ะจริงๆมันก็ต้องสามร้อยหกสิบห้าวันไง
ไม่พอค่ะทันใดนั้นทำยังไงดีต่อมาจูเลียสซีซ่าเก่งมากขึ้นไฮดรอลิกมาเลยจ้า
จ้ะ อืม ขึ้นไฮโดรลิก
สร้างปฏิทินจูเลียสขึ้นมานะคะโดยมีการเพิ่มเดือนก็เพิ่มกันได้ง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อจริงๆไม่ได้เพิ่มเพราะว่ามันมีอยู่ในแบบหลักการทั่วไปมันอ๋อเป็นบุคคลคนเดียวที่เพิ่มขึ้นมา
บุคคลคนเดียวจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะคะเพิ่มเดือนสองเดือนก็คือเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์จูเลียสบอกว่าเป็นการเติมเต็มให้กับปีหนึ่ง
อ๋อก็เลยทำให้จากสามร้อยสี่วันเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันจ้ะ
สามร้อยหกสิบห้าวันใช่ทำให้หนึ่งปีมีสิบสองเดือน
ค่ะ
โอ้ยถ้าน้องเกิดก่อนจูเลียสน้องจะทำให้ปีหนึ่งมันมีสัก
ห้าสิบแปดเดือน
ห้าสิบแปดเดือนจะได้แบบได้เงินเยอะๆอะเวลาทำงานอะ แต่กว่าจะปีใหม่อะเนาะเหนียงคงยานมาก
โอ้โหแก่หน้าแก่
จูเลียสซีซ่าก็เป็นคนเติมเต็มนะคะเดือน
ก็เลยมีสิบสองเดือน
ใช่ค่ะก็คือกำหนดว่าเดือนคี่จะมีสามสิบเอ็ดวันแล้วก็เดือนคู่มีสามสิบวันจักรพรรดิออกุสตุสซีซ่าไม่พอใจเหวี่ยงจ้ะปากคว่ำเลยนะจ๊ะ
อืม จ้ะ
แต่น้องไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่
น้องเล่าเหมือนน้องอยู่นั่งข้างๆจักรพรรดิเลยอ่ะ
แต่น้อง คุณผู้ชมจะได้นึกภาพออกเวลาเล่าเห็นภาพนะไม่พอใจว่าเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นเดือนที่แปดเป็นเดือนคู่มีสามสิบวัน
เออ
จึงอะไรรู้ป่ะคือไม่พอว่าโอ๊ยทำไมเดือนเกิดของฉันมันน้อยอ่ะฉันอยากให้มีอีกสักวันหนึ่ง
ทำอะไร คือกลัวไม่ไม่เท่ากับเดือนอื่น
ค่ะจึงทำอะไรรู้ไหมคะซึ่งทำได้ด้วยนะ
อ่า
ไปดึงวันออกจากเดือนกุมภาหนึ่งวันนิสัยถึงว่าทำไมเดือนเกิดฉันมันน้อย
วายก็คือไปดึงกันมาง่ายๆอย่างนั้นเลย
แล้วทำไมจักรพรรดิถึงดึงได้อะทำไม connection ดีอะ
เออ
ไปดึงไปดึงมาจากเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งวันทำให้เดือนสิงหาคมเนี่ยมีสามสิบเอ็ดวันเติมเต็มในเดือนเกิดของจักรพรรดิ
จ้ะ
และเดือนกุมภาพันธ์เดือนเกิดของดิฉัน มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าแปะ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 แล้วแต่
อ๋อจักรพรรดิอ๋อจักรพรรดิเป็นคน
ไปนี่เรื่องเมาหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ตายและเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ ไม่ไม่ไม่เขาบอกว่ามาที่มาคือวิกิพีเดียเลยนะอ้างอิงถูกต้อง
นาน ส่วนในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะเริ่มใช้เดือนกุมภาพันธ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
ซึ่งตรงกับรัชกาลที่ห้าที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทวงศ์วโรปการนะคะ
อืม
เป็นผู้เสนอให้ใช้จักรราศีเป็นตัวกำหนดชื่อเดือน
อ๋อก็เหมือนเอ่อราศีกุมราศีพิจิกอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ใช่เอาราศีมาเป็นชื่อเดือน
อ๋อ
แต่ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราต้องคำนวณแล้วนะคะเขาบอกว่ามีวิธีการคำนวณหาว่าปีไหนจะเป็นปีที่เดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปดวัน
ขอเบิกตัวเครื่องคิดเลขค่ะ
มาเลยค่ะทำไมไม่ใช้ตั้งอย่างนี้ล่ะเราก็เป็นตั้งคูณหารเอาเองอะอย่างเงี้ยตั้งหารอะแบบกั้นข้อแบบตอนเด็กๆอะ
สมัยเราเรียนใช่ไหม
ใช่ก็ให้นำคริสตศักราชซึ่งปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คริสตศักราชอะไรคะนักเรียน
สองพันสิบสอง
กดค่ะ
สองพันสิบสองเอาปีคริสตศักราชเป็นที่ตั้ง
ตั้งปั๊บหารด้วยอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อะไรคะ
สี่
หารสี่ได้ ห้าร้อยสามค่ะ
มีจุดทศนิยมไหมคะนักเรียน
ไม่มีค่ะห้าร้อยสามถ้วนๆเลยค่ะ
โอเคถ้าเป็นพุทธท้วนๆเนี่ยให้นักเรียนคิดว่าปีนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบเก้าวันไหนลองกดสองห้าห้าหก
ไม่ใช่สี่สองพันสิบสาม
เออใช้สองพันสิบสาม
หารสี่ ห้าร้อยสามจุดสองห้า
ถ้าปีไหนมีจุดขอให้คิดในใจลึกๆว่าในปีนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบแปดวัน
แปดวัน มันเป็นหลักการสำหรับคนชอบเลขมากอ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าเอาคริสตศักราชตั้งแล้วหารสี่
หารสี่
เราจะได้รู้ว่าในแต่ละปีเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมียี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด
ใช่ถ้าท้วนๆก็ยี่สิบเก้าวันในเดือนกุมภาพันธ์
ถ้ามีจุดทศนิยม
ก็ยี่สิบแปดวันจบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับเรื่องที่นำมาฝาก
มีประโยชน์ มีประโยชน์มากคราวนี้ถึงได้เกริ่นกันไว้นะคะสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลายสิบอันดับสิ่งสกปรกที่ถูกใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำ